ร้านเนื้อย่าง
ใช่ไหม พี่นางบอกว่าบ่แม่นกูมาเบิ่งซื่อๆ
ไปกินเนื้อย่างเด้มื้อนี้ เอ้า ต่อ มากับไผครับ
โอ้มาครับนี่ละที่มานี่ละจะมายังคุย จะมายัง
ไอ้ว่าสิมากินเนื้อย่างนี่แหละ มีผู้ใดนั่งไปครับนี่
ว้าอยากนั่งก็นั่งรถ
เอออัน กิจการ งัวเป็นจั่งใด
บ่ปานใดบ่ปานใด
เอาบ่ได้ไปผสมใส่
บ่ เอาจะกินเขามาแล้วคุย
ก็ อิ่มแด่มาแล้วล่ะ
ก็กินก็เนี่ยอย่างนำกัน
โอ้ยบ่ค่อยหิวปานใดแหม มีจานบ่จานจักชุดบ่
เอ๊ะ เอา
บ่ค่อยหิวปานใด บ่เกรงใจเด้อ
เท่านั้นตัว
ไอ้ ฟาร์มหมาเด้ ที่ผสมหมา
เจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว
เจ๊งแล้ว
แม่นเจ๊งแล้ว บ่ได้ผสมใส่
บ่ได้ผสมใส่บ่
งัวไก่สิเจ๊งแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย สู่คือเก่าหั่นล่ะ
เออ
เนาะ
ครับครับ
เอากิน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 บ่ต้องเกรงใจนะ
ครับครับ
บ่ต้องเกรงใจดอกอัน อีกจักชุดนะครับ เครื่องดื่มมีหยังเอามาเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวต่อแล้วจ่ายดอก เนาะ
ได้ครับได้ครับ เอา
บ่เกรงใจแล้วต่อ
เอาหันตอนนั้นจะก่อบนรถคุยถึงเนี่ย
โอ้ยต่อ ผมก็ เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งฝนก็ส่งตกแห้งเลย ไป ต่อน้อง ต่อน้อง มื้ออื่นไปใส่ มื้ออื่นไปทางใดทางหาได้ แวะไปหา
ถึงว่า
เชิงว่า
ครับ
บ่ที่ไปกินใส่นะ นี่หมองบ่
นี่อยู่ แต่บ่ทันได้บอกดอก ย่านจะนำไปกิน
เอาฝนก็สิตกนะไปไปไป โอเคเนาะ
ครับผม